OutOfTheBoxbyGDH เผยคุณสมบัติหนังห้ามพลาดส่งท้ายปีที่คอหนังกำลังมองหากับภาพยนตร์เรื่องใครโกหกยกมือขึ้น
犯人は。
犯人はあなたなんですか？
1. สร้างจากนวนิยายระดับ bestseller ติด top 5 หนังสือฮิตของประเทศญี่ปุ่นปี 2024 และฉบับภาษาไทยในชื่อใครโกหกยกมือขึ้นยังเป็นที่บอกต่อในหมู่นักอ่านสายสืบสวนสอบสวนจนต้องหามาอ่านให้ได้สักครั้ง
国際問題に興味があって。
公認会計士の資格は持っています。
スポーツ事業に関わることが夢です。
汚い真似はせず。
2. สะท้อนชีวิตวัยรุ่น Gen 4 และ First Jobber ที่อยู่ท่ามกลางการแข่งขันในโลกของการสมัครงานผ่าน story ของ 6 ตัวละครหนุ่มสาวบัณฑิตหมาดๆที่ชะตาชีวิตขีดมาให้แย่งชิงตำแหน่งงานหนึ่งเดียวที่พวกเขาใฝ่ฝัน
同僚になりましょう。
การแข่งขันครั้งนี้พวกเขาจึงต้องทุ่มสุดตัวทำทุกทางไม่เว้นแม้ต้องสาดเกมสกปรกลวงโลกใส่กันก็ตาม 3. ไต่ระดับความระทึกตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายห้ามคลาดสายตาทุกฉากทุกนาทีเมื่อซองปริศนาถูกเปิดกลางวงผู้สมัครแฉความลับคาดไม่ถึงฉีกหน้ากากผู้สมัครหน้าดี
誰がこんなもの用意したんだよ。
ทำลายทุกมิตรภาพเปลี่ยนทั้ง 6 คนให้เป็นผู้ต้องสงสัยใครปลอม
ことが辛いんだよ。
ใครโกหก
何演技してんだよ。
ใครคว้างาน
もう仲間じゃないんだよ僕らは。
ผู้ชมจะคาดเดาไปด้วยกันทั้งโรง
そうでしょ。
4. ทำความรู้จักผู้สมัครฝีมือเหลือร้ายที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายฉลาดเป็นกรดโปรไฟล์เลิศรับบทโดย Dream Team นักแสดงของญี่ปุ่นที่กำลังมาแรงสุดขีดนำโดยมินามิฮานาเบะจาก Godzilla Minus One เอจิอาคาโซจาก Cherry Magic โชนิชิกาคิจาก Even If This Love Disappears from the World ฮายาโตะซาโนะจาก Danger Less Detectives ยูกิคุระจากโชกันและมิซุกิยามาชิตะอดีตวงไอดอลโนกิสกะ46
待って、なんかおかしくない？
彼のそばにずっといたかったです。
คำโกหกทำลายได้ทุกสิ่ง ใครโกหกยกมือขึ้นเข้าฉายศุกร์ที่ 20 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งเสียงไทยและเสียงญี่ปุ่น